รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใช้ public แบบนี้ใครๆก็ดูได้ดิ
ก็ใช่ไง
ก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นน่ะ
หมื่นแล้วโว้ย
มิวกดเองอะพี่ป่วน
ทำไมอะมิว
ก็ไหนว่าทำให้มิวคนเดียวไง
คนอื่นเขาก็ชอบมันทั้งนั้นเลยนะ
ไม่แคร์ให้หมื่นวิวมากกว่ามิวอีกเหรอ
เลือกได้ยังไงไปอยู่กับไฮโซหน้าหม้อหรือนักร้องเสลอนั่น
ก็ถ้าคนเก่ามัน work จะมีคนใหม่ทำไม
จอนเป็นไงบ้าง
จอนเธอยังไม่ได้บอกเลยว่าเธอจะกลับไปเล่นหนังเรื่องซียูด้วยกันปะ
สร้างไปใครมันจะดูอะภาคแรกมัน7 ปีมาแล้วไม่มีใครจำได้หรอก
ฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะจอนหนังเรื่องนี้มันเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันแล้ว ฉันอยากกลับมาดังอีกครั้ง
นี่ถามจริง วันที่คุณวิ่งชนฉันน่ะคุณมองอะไรอยู่เหรอ
หน้าที่ของเราก็คือ มองพื้นถนน7 ฟุตข้างหน้าเนี่ยแล้วก็แค่วิ่งผ่านไปเท่านั้น
คุณคิดว่าฉันวิ่งมาราธอนได้ไหม
ทำไมไม่ลองดูล่ะครับ
ที่มีคนเขาเห็นเจ๊กับเด็กนักวิ่งทุกวันน่ะจริงใช่ไหม
ฉันเลิกดีกว่า ฉันก็แค่อยากวิ่ง แต่ไม่อยากเหนื่อยอะ
แล้วแต่คุณนะ ถ้าคุณอยากวิ่งอะคุณวิ่งกิโลเดียวก็พอแต่ถ้าคุณอยากพบชีวิตใหม่แล้วก็ คุณค่อยมาวิ่งมาราธอน
พี่ไม่มีมิวคนเดียวไม่เป็นอะไรหรอก มีคนรักพี่อีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนในนั้นอะ
หนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งผมรักเขามาก
คุณคงไม่อยากคบฉันเพื่อมีเรื่องเสียใจใช่ไหม
แล้วตอนนี้ คุณเสียใจหรือยังล่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับรายการฟิล์มซิก
ฟิล์มซิกนะครับไม่ใช่อิลสลิกนะครับอย่าจำผิดกันแล้วกันนะครับ
ฟิล์มซิกนะครับเป็นรายการความบันเทิงหลากหลาย และเจาะหลังเจาะเบื้องลึกเจาะภาพยนตร์ทุกเรื่องทุกแนวนะครับผม
วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่องรัก 7 ปีดี 7 หนโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 7 ปีของค่าย GTH มาฝากกันครับ
ค่ายหนังอารมณ์ดี GTH เหรอครับ
ครับผม
ก่อนที่ใครจะดูว่าเรื่องรัก 7 ปีดี 7 หนนี้มีที่มาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชม อะไรนะเขาเรียกว่า Behind the Scene ก่อนที่จะมาเป็นรัก 7 ปีดี 7 หนเป็นยังไงไปดูได้เลยครับ
ในวาระฉลองครบรอบ 7 ปี GTH กลับมาพร้อมภาพยนตร์เฉลิมฉลองความรักที่ได้ 3 ผู้กำกับมากฝีมือ มาช่วยกันถ่ายทอด 3 เรื่องรักในภาพยนตร์รัก 7 ปีดี 7 หน
บริษัท GTH ครบรอบ 7 ปีฮะเราก็เลยคิดว่าเรามาทำหนังรักที่พูดถึงความรัก 3 ช่วงอายุของคน
มันจะไม่เหมือนกับหนังรักที่ GTH เคยทำมาในอดีต
รัก 7 ปีดี 7 หน ได้รวมนักแสดงแนวหน้าของเมืองไทยไว้ด้วยกันถึง 7 คน อย่างก้าวจิรายุ ปันปันสุทัตตา ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ คริสหอวัง โอปอปานิสรา สู่ขวัญบุรกุล และไอดอลระดับเอเชีย อย่างนิชคุณหรเวชกุล กับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขา
หนังเรื่องรัก 7 ปีดี 7 หนเนี่ยมันพิเศษตรงที่เราถมของฮะเราอัดดาราฮะเราถม production ฮะเป็นวาระพิเศษที่ถ้าไม่ใช่วาระนี้อาจจะไม่ให้ทำนะครับ
นี่คือบทพิสูจน์อันหนึ่งแล้วเราก็พร้อมที่จะลองเล่นอย่างเต็มที่ ผมว่าแฟนหนังพลาดไม่ได้เลยอะ
เตรียมพบกับ 3 เรื่องรักจากผลงานของ 3 ผู้กำกับเพื่อฉลอง 7 ปี GTH ในรัก 7 ปีดี
ครับเป็นไงบ้างครับหนังเรื่องรัก 7 ปีดี 7 หนคงถูกใจว่าพวกกำลังมีความรักและก็กำลังต้องการมีความรักมากเลยใช่ไหมครับ
ว่าดูแล้วนี่ ทืบใจมากเลยนะครับ
กระทืบกระทืบเลย
ครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็ยังแบ่งออกเป็น 3 ตอนด้วยกันนะครับ ก็คือ 3 วัยนั่นแหละครับ
ครับ
มีตอนอะไรบ้างครับ
รู้สิครับก็แบ่งเป็น 3 เรื่องนะครับ ตอนที่ 14 กำกับโดยปวีณภูจิตปัญญานะครับนำแสดงโดยก้าวจิรายุ และก็ปันปันสุทัตตานะครับ เรื่องที่ 2 21/28 กำกับโดยอดิศรตรีสิริเกษมนะครับนำแสดงโดยซันนี่สุวรรณเมธานนท์และก็คริสหอวังนั่นเองครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยชื่อเรื่องว่า 42.195 นะครับกำกับโดยจิระมลิกุลนะครับนำแสดงโดยนิชคุณเลยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็สู่ขวัญบุญตระกูล แล้วก็โอปอ
ปริศลา
ครับผมน่าสนใจมากเลยครับตอน 3เนี่ยมีนิชคุณมาแสดงด้วยนะครับ
ครับวิ่ง แต่ไม่อยากเหนื่อย
ทุกคนรู้ไหมครับว่ากว่าจะเป็นหนังเรื่องรัก7ปีดี7หนนะครับ พวกเขาต้องทำการฝึก การฝึกฝนนักแสดงต้องเข้าคอร์สนั่นคอร์สนี่แบบว่าสารพัดมากมายเลยครับแบบว่ากว่าจะได้หนังเรื่องนี้มาโอ้โห เหน็ดเหนื่อยมากเลยครับ โอ้โห
แล้วถ้า
สุดยอดเลยครับ
ใครอยากจะรู้ว่านักแสดงเนี่ยเขามีการเตรียมตัวในการแสดงยังไงบ้างก็ตามมาดูกันได้เลยครับ
ทุก 7 ปี ความรักมักมีการเปลี่ยนแปลง และหนังเรื่องนี้กำลังจะทำให้พวกเขามาถึงจุดเปลี่ยนเช่นกัน เปลี่ยนความเนิร์ด จากที่เคยเป็นเด็กเนิร์ดดนตรีร็อก มาคราวนี้เก้าจิรายุขอเปลี่ยนมาเนิร์ดโลกออนไลน์แทน เพราะในหนังรัก 7 ปีดี 7 หนเก้าต้องมารับบทเป็นป่วน หนุ่มเนิร์ดที่หลงใหลและคลั่งไคล้การแชร์ทุกสิ่งในชีวิตลงในโซเชียลเน็ตเวิร์ก และเพื่อความสมจริงในการแสดงเก้าจึงต้องมาฝึกการใช้คอมพิวเตอร์ให้ดูพริ้วไหวประดุจมือโปร
น้องเขาต้องคล่องนิดนึงค่ะแบบประมาณแบบโปรแกรมเมอร์
เปลี่ยนหน้า ถ้าคุณยังจำได้ในลัดดาแลนด์เราจะได้เห็นน้องปันปันทำแต่หน้าแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ แต่ในรัก 7 ปีดี 7 หน น้องปันปันจะเปลี่ยนหน้าจากหน้ากลัว มาเป็นน่ารัก กับบทมิ้วแฟนสาวของป่วนที่ชอบเล่นอูคูเลเล่เป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งทำให้ปันปันต้องมาเข้าคอร์สฝึกเล่นอูคูเลเล่ให้ได้อย่างมืออาชีพ
ลอง จับสายไม่แน่นหรอกเพราะว่าไว้เล็บไงมัน
ตอนถ่ายนี่คือเล่นหมดเลย
ก็เล่นให้มันเป็นเพลงไปแหละ
เปลี่ยนไซส์จากพระเอกหุ่นบางไซส์ S ซันนี่ขอเปลี่ยนร่างให้กลายเป็น big size กับบทจอห์นอดีตพระเอกหนังร้อยล้านที่ปัจจุบันอำลาวงการมาเป็นผู้ดูแลสัตว์น้ำในอควาเรียม แต่ระดับซันนี่ทั้งทีกลับมาครั้งนี้ย่อมไม่ธรรมดา เพราะเขาต้องยอมสวาปามเพื่อทำน้ำหนักให้พุ่งทะยานจนพุงเพละ และต้องลดน้ำหนักให้กลับมาผอมจน firm ภายในระยะเวลาเพียง 4 เดือนเท่านั้น
firm ยังพี่วันนี้
นิดนึงฮะเราวิดพื้นปั๊บขึ้นแล้วใจ
บอส
เปลี่ยนลุคจากบทสาวหมวยที่ขโมยหัวใจคนดูจากหนังรถไฟฟ้ามาหานะเธอคริสหอวังขอเปลี่ยนลุคใหม่ให้เปรี้ยวสมกับที่ได้รับบทแหม่มอดีตซุปเปอร์สตาร์ที่หาทางกลับมาดังโดยการมาตามตื้อให้แฟนเก่าอย่างจอนกลับไปเล่นหนังคู่กันอีกครั้ง
จอน จอน
คริสทุ่มเทให้หนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากโดยการยอมเปลี่ยนสีผมจากดำเป็นแดงและเปลี่ยนจากแดงเป็นดำกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบเรียกว่าทุ่มเทแบบถวายหัวจริงๆ เปลี่ยนตัวเองเมื่อผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างสู่ขวัญบุรกูลลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นนักวิ่งความน่าสนใจจึงเกิดขึ้น
พี่เป็นคนไม่ใช่คนวิ่งสิ่งหนึ่งที่หันบอกไว้ว่าในชีวิตหันจะไม่ทำคือวิ่ง
แต่เมื่อรับปากมาเล่นหนังเรื่องนี้เธอต้องยอมลงทุนฝึกวิ่ง500 กิโลเมตรก่อนการเปิดกล้อง
สำหรับผู้หญิงที่เป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางคนหนึ่งวิ่งมาราธอนได้ที่ผมประหลาดใจสุดๆแล้วครับ
พี่มาทำไมคะ
แจ้งอยากให้เหงื่อมากกว่านี้เพราะเมื่อกี้วิ่งช้าไป เอาวิ่งเร็ว
ค่ะพี่เก้งโอเคค่ะพี่ไปเลยค่ะไปก่อนเลยค่ะ
เปลี่ยนบทบาทเมื่อไอดอลระดับเอเชียอย่างนิชคุณหรเวชกุลขอเปลี่ยนบทบาทจากนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังของเกาหลี มาเป็นนักแสดงมากฝีมือที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครต่อใครลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
นี่ถ้าคุณไม่ฝืนอีกนิดนึงไม่ทนอีกนิดนึงเนี่ยชาตินี้ ไม่พัฒนาไปไหนหรอก
และเพื่อให้หนังเรื่องแรกในชีวิตของเขาออกมาสมบูรณ์แบบนิชคุณต้องอดทนกับการฝึกซ้อมและเคี่ยวกรำอย่างหนัก
หนักไหมครับหนักไหมครับหนักครับ
เกรงมากครับก็เลยพยายามตั้งใจแสดงมากเลยฮะคือถ้าเหนื่อยคุณแบบตั้งใจจะเหนื่อยให้แบบดูเหมือนสมจริงอะไรอย่างแต่ว่าพี่เก้งบอกว่าไม่ต้องคือแบบ เอาตามธรรมดาเอาตามธรรมชาติ
เต็มที่ครับเต็มที่
พบความทุ่มเทที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ
พี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่ทำไม่ได้แค่นี้พี่ยังจะตายแล้ว
คราบน้ำตา
เฮ้ยออกซิเจนอะเร็วเร็วเร็ว
และรอยยิ้ม
จนถึงวันนี้ขันว่านะ ขันเลิกหนังเรื่องนี้จบไปแล้วขันคงยังวิ่งอยู่อะ เพราะขันชอบ
กับภาพยนตร์ที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดไปใน รัก7ปีดี7หน
โหนักแสดงแต่ละคนนี่สปิริตสูงมากเลยก็ว่าได้
ตบมือครับ
ต้องขอตบมือให้ใช่ไหมครับทีมงานใช่ไหมครับตบมือให้ใช่ไหมครับว่าเขาบอกว่าสุดยอดจริงๆนักแสดงของเขา
สุดยอดมากเลยครับ และที่สำคัญนี่ครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือโปรเจกต์ครบรอบ 7 ปีของค่าย GTH นะครับเรามานึกย้อนช่วงเวลา 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ว่ามีเรื่องอะไรหรอ
ค่ายนี้เขามีหนังเรื่องอะไรบ้างครับคุณพอจะจำได้บ้างไหมครับ
จำได้สิครับ
มีอะไรบ้างครับ
อะไรอะเด็กหออะไรบ้านฉันพ่อสอนไว้ตลกไว้ก่อน
อะไร
Top Secret วัยรุ่นพันล้าน
มี
ATM เออรักอะไรอีกอะ เอาเป็นว่า
โอ้มันเยอะ
มันเยอะเกินไปอะครับ
มันจะ20 กว่าเรื่องเลยนะครับเราก็
ไว้ไง
มีคลิปย้อนหลัง 7 ปีของค่าย GTH มาฝากกันครับ
ไปดูได้เลยครับ
วันเวลาที่ล่วงเลยไปวันที่ใจต้องชินและชา พายุยังวนเวียนกระหน่ำเข้ามา วันเวลาที่ต้องเป็นไปวันที่ใจนั้นเริ่มจะลา ที่ยังคงย้ำซ้ำเติมเราอยู่ทุกครา ช่วงเวลา แสนหนาว ต้องปวดร้าวเธอนั้นยังมีฉัน ไม่อ้างว้างถ้าเราอยู่ข้างกัน จำเอาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า เรานั้นยังมีกัน ช่วงเวลา
ถึงเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เราน่าจะคบกันได้นะ
นี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
แกมาทำอะไรอะตอนนี้
จะมาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า
ถึงพี่ไม่รักผมก็ไม่เป็นไร ผมพูดจริงๆนะไม่ได้มุก
เอาผมไปฆ่าให้ตาย ผมก็รักคุณ
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
สัญญา
แม้ มันช่างเป็นความ ทรงจำที่สวยงามมากเลยนะครับ
ครับผม
เมื่อเราเนี่ยได้นึกย้อนกลับมองไปในอดีต
โอ้โห นึกใช่ไหมครับ
บางเรื่องเนี่ย เราก็จะหลงลืมมันไปแต่ถ้าเรานึกถึงมันขึ้นมาใจของเราก็จะรู้สึกวิวๆเลยละครับ
โอ้ว่าไปอยู่จริงๆด้วย
ครับ
ความทรงจำดีๆนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวจากรูปภาพ ยังไงประสบการณ์
การ์ตูน
เพลง
ภาพยนตร์
นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับอะไรเขาเรียกว่า time machine ของโดราเอมอนที่พาเราย้อนเวลาไป
นึกถึงวันวานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักกันจะดีกว่านะครับเพราะว่ามิตรภาพดีๆในวันนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ในวันข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้พบเจอมันอีกแล้วก็ได้ครับ
ครับผมใช่แล้วครับสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับเราขอฝากคำคมเด็ดๆจาก อะไรนะคัดสรรมาอย่างดีจากทีมงานของเรานะครับคือว่า
ครับ
Your will never age for me นะครับ nor fade nor die นะครับ
ครับ ซึ่งก็แปลว่า คุณจะไม่มีอายุสำหรับฉัน ไม่เลือนลาง ไม่สิ้นไปครับ จากภาพยนตร์ออสการ์เรื่อง Shakespeare in Love ครับ
ครับผม สำหรับวันนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคนมันไม่ใช่ก็คงไม่ใช่อยู่ดีไม่ต้องทูสีให้ชีวิตเสียเวลา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเธอได้เจ็บสักทีก็ดีเหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเออขึ้นชื่อว่าคนต้องโดนสักครั้งไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเคยเจ็บใจที่อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บยิ่งทำให้เราเข้าใจ จะเดินทางไกลก็ต้องเหนื่อยล้ายิ่งเจอปัญหาเธอจะยิ่งเข้าใจ วันนี้มันไม่ใช่ก็คงต้องมีสักวันแล้วเอาความช้ำเป็นบทเรียนเพื่อเริ่มใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเธอได้เจ็บสักทีก็ดีเหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเออขึ้นชื่อว่าคนต้องโดนสักครั้งไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเคยเจ็บใจ แสดงความยินดีที่วันนี้เธอเคยเจ็บปวดใจที่อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บยิ่งทำให้เราเข้าใจที่อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจมันปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บยิ่งทำให้เราเข้าใจสุดท้ายก็เท่านั้นจดจำให้ขึ้นใจ รักนะความเจ็บและความเสียใจ เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเธอขึ้นชื่อว่าคนต้องโดนสักครั้งไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเคยเจ็บใจที่อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บยิ่ง ทำให้เราเข้าใจอยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจ มันปวดใจก็แค่ขั้นตอนของความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บเท่าไรยิ่งจำยิ่งทำให้เราเข้าใจ Oh, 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 oh. Yeah.